วันนี้ยายก็พาเพื่อนๆผู้รับชมมาเข้าครัวนะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูไก่เทปุระกุ้งเทปุระนะคะ สูตรยายเขียนเอาไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะคะ เพื่อนๆทำตามในรูปภาพเลยนะคะ นี่เป็นแป้งอเนกประสงค์ เป็นแป้งเกล็ดขนมปังนะคะ เพื่อนๆเทลงในถาดนะคะ ดูนะคะ แป้งเกล็ดขนมปัง ดูตัวอย่างที่ยายทำเลยนะคะ เพื่อนๆ ยายเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แป้งก็ไม่ต้องคนนานนะคะ เพื่อนๆ ยายใช้สูตรที่เอาเนื้อไก่ไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เป็นเนื้อไก่ที่ยายผสมเสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น ถ้าเพื่อนๆจะทำที่ทานทันทีก็คือเอาน้ำเย็นจัดหรือน้ำแข็งผสมเลยนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเหมือนยาย แต่ยายเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็เอามาลงทอด นี่คือที่ยายผสมเสร็จแล้ว ยายเอาไปแช่ตู้เย็น สองสาม ชั่วโมง แล้วยายก็เอาออกมาลงทอดเลยนะคะ ต้องจะต้องเป็นน้ำมันที่ร้อนจัดนะคะ เพื่อนๆ ร้อนจัดมากๆนะคะ ถ้าใส่ลงไปแล้วเนื้อแป้งที่หลุดลอยขึ้นมาเป็นสีเหลืองนวล ก็คือเป็นที่น้ำมันร้อนใช้ได้เลยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ยายก็บรรยายไม่ค่อยเป็นนะคะ พูดผิดพูดอะไรก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆผู้รับชมด้วยนะคะ ทำตามสูตรที่ยายเขียนเอาไว้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ดูนะคะ เป็นน้ำมันที่ร้อนจัดแล้วนะคะ ใส่ลงไปก็ร้อนฟูขึ้นมาเลยค่ะ ดูนะคะ เหลืองน่ากินน่าทานไหมคะเพื่อนๆผู้รับชม ยายแจกสูตรไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะคะ เพื่อนๆ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เมนูไก่เทปุระนะคะ เพื่อนๆ ไก่เทปุระ กุ้งเทปุระนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ เหลืองกรอบน่าทานไหมคะ เพื่อนๆต้องเอากระดาษวางรองก่อนนะคะ แล้วค่อยตักชิ้นเนื้อไก่วางลงไปค่ะ กระดาษจะช่วยซับน้ำมันนะคะ ดูนะคะ เหลืองกรอบน่าทานไหมคะ เพื่อนๆ น้ำจิ้ม เพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ แต่ยายใช้น้ำจิ้มสูตรสำเร็จ ดูนะคะเพื่อนๆ เหลืองกรอบน่าทานไหมคะ ไก่เทปุระ กุ้งเทปุระค่ะ วันนี้สองสูตรทำเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไก่เทปุระ กุ้งเทปุระทำเหมือนกันค่ะ ยายแจกสูตรไว้แล้วนะคะ ดูนะคะ เป็นยังไงคะ เหลืองกรอบน่าทานไหมคะ เพื่อนๆผู้รับชม เมนูไก่กับกุ้งค่ะ วันนี้ยายก็เอาสูตรมาลงให้เพื่อนๆได้รับชม แจกสูตรให้เพื่อนๆทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี ยายก็พูดไม่ค่อยเป็น พูดไม่ค่อยชัด พูดก็ รอเรือรอลิงไม่ชัดขอโทษขออภัยเพื่อนๆผู้รับชมด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มก็สำเร็จรูป เมนูน่ากินน่าทานไหมคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆผู้รับชม กับเมนูไก่เทปุระกุ้งเทปุระนะคะ วันนี้ยายตัดคลิปให้สั้นลงเลยค่ะ ยายไม่ได้ทำคลิปยาวๆ วันนี้ก็เมนูอาหารอร่อยๆ เพื่อนๆสามารถใช้ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี ยายบอกสูตรเมนูใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมคลิปของยายช่องล้านวิวบุรีรัมย์ค่ะ ดูนะคะ เมนูอาหารวันนี้มีผักมีอะไรเรียบร้อยค่ะ น่ากินน่าทานไหมคะเพื่อนๆผู้รับชม ยายก็บรรยายไม่ค่อยเป็นนะคะ พูดผิดไปก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ไก่เทปุระกุ้งเทปุระ กินกับข้าวน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ยายชวนเพื่อนๆกินข้าวกับเมนูไก่กุ้งค่ะ